ไขมันในเลือดสูง
ไขมันในเลือดสูงลดอย่างไรโดยไม่ใช้ยา
โดยไม่ใช้ยา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นิ้งนะคะเป็นนักกำหนดอาหารจาก แอดไลฟ์ ค่ะ
ผักกาดนะคะเป็นนักกายภาพบำบัดจาก AddLife ค่ะ
พี่ผักกาดทราบไหมคะว่าทางแผนกตรวจสุขภาพของเราได้ทำการเก็บรวบรวมสถิติของคนที่มาตรวจสุขภาพประจำปีที่ผ่านมา โดยส่วนใหญ่เป็นวัยทำงานทั้งนั้นเลยนะคะ พบว่ามีคนที่มีภาวะไขมันในเลือดสูงถึง 80% จากคนที่มาตรวจทั้งหมดเลยนะคะ
โห เยอะมากเลยนะคะน้องนิ้ง ไขมันสูงแบบนี้ปล่อยไว้ไม่ดีนะคะ เพราะเมื่อไขมันในเลือดสูงจะไปเกาะตามผนังของหลอดเลือด ทำให้หลอดเลือดตีบตัน และยังเพิ่มความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจกับโรคหลอดเลือดสมองด้วยนะคะน้องนิ้ง
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่ผักกาด ซึ่งสาเหตุของการเกิดโรคไขมันสูงนะคะ ถ้าไม่ได้เกิดมาจากกรรมพันธุ์หรือโรคประจำตัว ก็จะเกิดจากการบริโภคอาหารและการใช้ชีวิตประจำวันของเราค่ะ ทั้งการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูง อาหารที่มีแป้งและน้ำตาลสูง การดื่มแอลกอฮอล์และการขาดการออกกำลังกายค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ถ้าเกิดว่าใครตรวจพบว่ามีไขมันในเลือดสูงนะคะ คุณหมอก็มักจะให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเหล่านี้ก่อนเลยล่ะค่ะ และถ้าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วไม่ได้ผล คุณหมอก็ถึงจะให้รับประทานยาลดไขมันนะคะ สำหรับใครที่ตอนนี้กำลังรับประทานยาลดไขมันอยู่ ก็อย่าเพิ่งหยุดทานยาเองนะคะ รอให้คุณหมอเป็นคนแนะนำดีกว่าค่ะ แต่ว่าวันนี้เราสองคนก็จะมาแนะนำเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อลดไขมัน สามารถเอาไปใช้ร่วมกับการรับประทานยาได้เลยนะคะ น้องนิ้งคะ ถ้าเกิดว่าเรามีไขมันในเลือดสูงเนี่ย อาหารอะไรบ้างคะที่เราควรจะหลีกเลี่ยง
อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงหลักๆเลยนะคะ ก็คืออาหารที่มีไขมันสูงค่ะ อย่างเช่น เป็นพวกของทอด เนื้อสัตว์ติดมันติดหนังต่างๆ อาหารทะเลบางชนิด อย่างเช่น กุ้งหอยหมึกปูนะคะ เครื่องในสัตว์แกงกะทิ ผลิตภัณฑ์จากนมต่างๆ อย่างเช่น เป็นพวกชีส เนย แล้วก็นมสดที่เป็นไขมันเต็มส่วนนะคะ เนื้อสัตว์แปรรูปต่างๆ อย่างเช่นเป็นพวกไส้กรอก แฮมโบโลน่า ลูกชิ้น รวมถึงอาหารที่มีส่วนประกอบของไขมันทรานส์ค่ะ อย่างเช่นเป็นพวกเค้ก เบเกอรี่ต่างๆ ไอศครีมนะคะ นอกจากนี้ไข่แดงก็ยังมีส่วนที่ทำให้ไขมันในเลือดสูงได้ด้วยเช่นกันค่ะพี่ผักกาด
โอ้ยมีแต่ของอร่อยของชอบพี่ทั้งนั้นเลยนะคะน้องนิ้ง แบบนี้เศร้าแย่เลยอะค่ะ
อย่าเพิ่งเศร้าไปค่ะพี่ผักกาด เราไม่ใช่ว่าจะต้องงดไขมันไปเลยซะทีเดียวนะคะ เพราะถึงยังไงไขมันก็มีความจำเป็นต่อร่างกายของเราค่ะ สามารถรับประทานไขมันได้นะคะ แต่ว่าจะต้องเลือกรับประทานไขมันที่ดีค่ะ อย่างเช่นน้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว แซลมอน อะโวคาโด และถั่วเมล็ดแห้งต่างๆค่ะ แต่ว่าต้องรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ สำหรับคนที่ชอบบริโภคผลิตภัณฑ์จากนมนะคะ อาจลองเปลี่ยนเป็นนมพร่องมันเนยค่ะ หรือว่าขาดมันเนย หรือว่าอาจจะลองเปลี่ยนเป็น plant-based ค่ะ อย่างเช่นเป็นพวกนมอัลมอนด์ นมถั่วพิสตาชิโอ และนอกจากนี้ควรจำกัดปริมาณอาหารจำพวกแป้งและน้ำตาลนะคะ เพื่อไม่ให้เกินความต้องการของร่างกายค่ะ
อ๋อแป้งและน้ำตาลก็มีผลกับระดับไขมันในเลือดของเราด้วยเหรอคะน้องนิ้ง
มีผลค่ะพี่ผักกาด ถ้าร่างกายได้รับแป้งและน้ำตาลในปริมาณที่มากเกินไปนะคะ ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นในรูปของไขมันได้ค่ะ ก็คือไตรกลีเซอไรด์ในเลือดของเรานั่นเองนะคะก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ค่าไตรกลีเซอไรด์ในเลือดของเราสูงขึ้นได้ค่ะ
อืม
ดังนั้นนะคะเราควรเลือกรับประทานอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนค่ะ อย่างเช่นข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ถั่วธัญพืชไม่ขัดสีต่างๆ รวมถึงผลไม้ที่มีรสชาติไม่หวานด้วยนะคะ เพราะอาหารเหล่านี้นอกจากจะมีวิตามินและแร่ธาตุในปริมาณที่สูงแล้ว ยังมีกากใยที่ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลและแป้งเข้าสู่กระแสเลือดด้วยค่ะ
แล้วแบบเนี้ยพี่ดื่มเป็นน้ำผลไม้100%แบบไม่เติมน้ำตาลเลยแทนน้ำหวานได้ไหมคะน้องนิ้งพอดีพี่เป็นคนติดน้ำหวานมากเลยอะค่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะพี่ผักกาดสำหรับคนที่มีปัญหาด้านไขมันในเลือดสูงนะคะ ก็ควรที่จะระวังเช่นกันค่ะ เนื่องจากน้ำผลไม้ถึงไม่เติมน้ำตาลก็จะมีน้ำตาลในตัวของผลไม้เองอยู่แล้วค่ะ ก็จะแนะนำให้รับประทานเป็นผลไม้สดที่ไม่หวานและรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมจะดีกว่าค่ะ เพราะจะทำให้อิ่มท้องและร่างกายสามารถดูดซึมน้ำตาลได้ช้ากว่าค่ะ นอกจากนี้ยังมีเครื่องดื่มอีกหนึ่งชนิดที่เราควรหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ อย่างเช่นเป็นพวกไวน์เหล้าเบียร์ต่างๆนะคะ เครื่องดื่มพวกนี้จะทำให้ค่าไตรกลีเซอไรด์ซึ่งเป็นตัวไขมันร้ายสูงขึ้นได้ด้วยค่ะ
ขอบคุณน้องนิ้งมากๆเลยนะคะที่มาแนะนำเรื่องของการปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหารเพื่อลดไขมันในเลือดนะคะแต่ว่ายังมีอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่จะช่วยลดไขมันในเลือดได้ดีเช่นเดียวกันเลยนั่นก็คือการเพิ่มกิจกรรมทางกายค่ะสำหรับคนที่อยากทราบว่ากิจกรรมทางกายคืออะไรและเราต้องทำมากน้อยแค่ไหนติดตามชมได้ในคลิปหน้าเลยนะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ